อย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน Cookie Land Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง Cookie Land Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กับเซฟนะคะ8 bahtz เนาะวันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาดูทีมที่เซฟแนะนำนะคะสำหรับการลงด่านกัน ซึ่งจะพาไปดูนะคะในส่วนของท็อปปิ้งด้วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด3เลเวลด้วยกันนะคะเลเวลแรกนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะทำชิวๆเน้นตัว epic ที่เราสามารถหาได้ง่ายๆนะคะ หรือพวกตัวฟรีทั้งหลายเนาะก็จะมีตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนของเยตินะคะที่เป็นตัวฟรีเนาะที่เราได้มานะคะ special จากการเอาน้ำตาลเนาะไปสุ่มนะคะ เป็นน้ำตาลบริสุทธิ์เนาะที่เป็นผลึกน้ำตาลนะคะ ตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดไม่มีนะคะ เราสามารถใช้ตัวไหนที่เป็นตัวฟรีอีกหนึ่งตัวเนาะที่เราจะได้รับนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ชูครีมค่ะ ชูครีมก็ได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้มี 2 ตัวด้วยกัน แต่ว่าถ้าพูดถึงการทำท็อปปิ้งนะคะ จะทำได้ง่ายกว่าเนาะในส่วนของน้องเยตินะคะ เพราะว่าเยติเนี่ยมันจะไม่โดน damage ใดๆ เราก็เลยจะใช้ cool time ล้วนได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีตัวของน้องดอกท้อค่ะที่เป็นตู้ใน meta นี้นะคะ เราน่าจะสุ่มกันได้อยู่แล้วสักหนึ่งตัวนะคะ ช่วย heal ได้ดีนะคะ แล้วก็การลงด่านรู้สึกว่าง่ายขึ้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะทวิสลี่เราอาจจะต้องทำ candy พิเศษเนาะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยนะคะ ก็ถ้ามี candy จะทำให้ damage เนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น damage ของธาตุไฟฟ้า ซึ่งตรงนี้นะคะเซฟเอาไปลงในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเนาะก็สามารถลงในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์ได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของ Critical นะคะ ตรงนี้เนาะก็เป็น cri ล้วนไปนะคะ ก็ค่อยๆทำกันได้ แล้วก็มี 1 ตัวค่ะในส่วนของเลมอนเนดนะคะ ก็เป็นในส่วนของโจมตีล้วนเนาะเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสบิสกิตได้ ถ้าเกิดใครเพิ่งเริ่มใหม่ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นมาสักพักนึงแล้วนะคะ ในส่วนของบิสกิตก็เป็น cool time ล้วน หรือออฟลองลดความเสียหายได้เลย จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งท็อปปิ้งเนี้ยแต่ก่อนเนาะต้องใช้คำว่าแต่ก่อนนะคะ ใครที่เคลียร์ในหมวดเนื้อเรื่องของหมวดเนื้อเรื่องย่อยๆนั้นนะคะ ก็จะได้รับพวกของเนี้ยแหละมาอัปเกรด ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นท็อปปิ้งที่อัพแล้วนะมันจะได้ค่า stat ที่สูงมากๆเลยนะคะ เช่นอันนี้เนาะเป็นอันแบบท็อปปิ้งสวยๆนะคะท็อปปิ้งตรงนี้ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะของ Lemonade เนาะซึ่งเซตนี้เนี่ยนะคะยังมีเซตไหนที่จะได้รับฟรีกันอีกบ้างนะคะ ก็คือจะมีเซตของพ่อดาร์คค่ะ ทุกคนน่าจะได้รับฟรีนะคะ จากการที่ทำ quest ในส่วนของ Ancient นะคะ มันจะมีให้เลือก 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ค่ะพ่อดาร์คค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ทำกิจกรรมเนาะ Awake นะคะของทางพ่อดาร์คอีกนะคะ เราก็จะได้รับพ่อดาร์คที่ Awake ด้วยเนาะตรงนี้ค่ะอย่างน้อย 1 ดาวเนาะทุกคนมันดีมากๆเลยนะคะ มันจะเป็นในรูปแบบของเซตนี้ได้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่น่าสนใจค่ะ จะเป็นเซตนี้นะคะเดี๋ยวเซฟ ทำให้ดูทุกคน คือมันเป็นเซตที่ work เหมือนกันนะคะ ที่จริงใช้เป็นตัวของจอมโจรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตัวอื่นที่เป็น damage ก็ได้เซตนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ก็คือได้ฟรีมานะคะ ตัวฟรีเนาะพ่อดาร์กนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ในส่วนของดาร์กช็อกโก้เราก็สามารถเอา mileage แลกได้ พวก epic อะค่ะ เอา mileage แลกได้หมดเลย ตัวของชูครีมเนี่ยก็ได้ฟรีนะคะ จากในส่วนของบอสกิลตีบอสกิลเนาะก็ได้รับอยู่แหละนะคะ เพราะเอาไปสุ่มเนาะมีสิทธิ์ได้สูงนะคะ ดอกท้อก็เป็นตู้ rate ตอนนี้ค่ะ น่าจะออก rate ค่อนข้างดี เป็นเซตนี้นะคะ จอมโจรก็สามารถแลกได้ ตรงนี้แลก mileage ได้หมดเลยนะคะยกเว้นพ่อดาร์กที่อาจจะแบบได้จาก Ancient นะคะ กิจกรรมเนาะที่มันแลก Ancient ได้1ตัวตอนเริ่มเล่นนะคะ ตรงนี้พอได้รับไปใช่ไหมทำ candy พิเศษแค่บวก10ค่ะของดาร์กช็อกโก้นะคะ สามารถใช้ในการลงด่านได้เลย หรือถ้ารู้สึกว่าเซตนี้ไม่โอเคก็ใส่เพิ่มนะคะ เป็นเซตมืดไปก็เป็นในส่วนของ Brown Sugar ก็ได้ แต่ Brown Sugar เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะสมบัติเนาะถ้าเกิดใครเพิ่งเริ่มเล่นอาจจะใช้เป็นเซตนี้ก่อนได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าตัวละครตัวเองตายเนี่ยค่ะ ให้ใช้เป็นนกหวีดเป็นเซตนี้แทนนะคะ ซึ่งแนะนำว่าเป็นเซตนี้ก็โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงนะคะเซฟพาไปรีวิวเซตนี้กันก่อนนะคะ1รอบเนาะทุกคนจะได้รู้ว่าโอเคมันเล่นได้จริงไหมแล้วมันง่ายจริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้เนาะเซฟก็จะพยายามนะคะสาธิตให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าจะบอกว่าเป็นทีมที่ ใช้งานนะคะได้ค่อนข้างดีนะคะ อีกทีมหนึ่ง เพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมถึงเซฟเชียร์ธาตุ Dark นะคะ เพราะว่าธาตุ Dark เนี่ยถ้าทุกคนดูเนาะในส่วนของ ที่เป็นพ่อ Dark ตรงนี้ค่ะ มันจะสามารถดูดซับนะคะ damage ที่ทำไปได้โดยเช่นกัน คือถ้าเราทำ damage ได้สูงนะคะ เราก็จะได้รับการ heal จาก damage ของเราด้วย ซึ่งตรงนี้ค่ะทั้งพ่อ Dark เนาะและ Dark Choco นะคะ เป็นธาตุมืดทั้งคู่ มันก็เลยรู้สึกว่ามันช่วย heal ตัวเองได้ด้วยค่ะ มันก็จะมี heal ของตัว support ก็ด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ถือว่าช่วยได้ดีมากๆ อันนี้ถือว่าเป็น1ทีมนะคะเป็นทีมที่2ดีกว่า เพราะทีมแรกตอนแรกเป็นในส่วนของ ที่เป็น สายฟ้านะคะ ไฟฟ้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นทีมธาตุมืด สมบัตินะคะ อย่างที่เซฟเคยแนะนำไปนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ นกหวีดและบิสกิตค่ะ บิสกิตแต่ละตัวนะคะ ถ้าเกิดใครที่กลัวน้องตายไวนะคะ น้องแบบตายไวมากๆบางครั้งเนาะ ก็ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนไปได้เลยค่ะ ออฟลองแล้วค่อยไปเน้นออฟลองลดความเสียหายกับ cool time นะคะ หรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวตึงและเป็น cool time ล้วนได้เลย พ่อดาร์คค่ะก็เป็นลดความเสียหายก็ได้เหมือนกันนะคะ พ่อเขาก็จะยืนไหวเหมือนกันนะคะ บิสกิตเซฟก็จะไปเน้นนะคะ ความมืดบางส่วนแล้วก็ออฟลองลดความเสียหาย นะคะ ทุกตัวเลยค่ะ ถ้าเป็น standard ทุกคนลองดูเนาะบางทีเซฟใช้เป็นลดความเสียหายหมดเลยนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็ค่อยๆให้น้องทำ damage ไปนะคะ แค่เน้นน้องยืนได้ ส่วนดาร์คช็อกโก้ค่ะ มันก็จะมีดาร์คช็อกกับ ดาร์กโกโก้เนาะที่มัน heal ตัวเองได้ ตรงนี้ลองใส่ไปนี้ไป แต่ถ้าเกิดกลัวตายนะคะ ใส่เป็นลดล้วนไปก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยลองเลือกกันดูได้เลยเนาะว่าอยากใช้ในรูปแบบไหน แต่ถ้ารู้สึกมั่นใจและยืนได้นะคะ ใช้เป็นในส่วนของโจมตีบวก cool time แบบเซฟก็ได้เนาะพ่อดักก็เหมือนกันนะคะ ใช้โจมตีเพิ่มด้วยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้ค่ะพอมัน heal ตัวเองได้แล้วถ้าทำ damage ได้แรง มันก็จะ heal ขึ้นมาหลอดค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้คือเซตที่ 2 ที่แนะนำนะคะ เป็นเซตหนึ่งที่รู้สึกว่าเพื่อนๆหาง่ายกันอย่างแน่นอน และเซตนี้ค่ะ ผ่านเร็วขึ้นมากว่าเดิมนะคะ2เซตนะคะจะแตกต่างกัน เซตนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะ Mystic Flower นะคะทำให้เราเนี่ยรอดตายอย่างแน่นอนเนาะส่วนใหญ่เซตจะใช้เป็นในส่วนของ cool time ล้วนค่ะนะคะ ในส่วนของน้องนะคะ Mystic Flower เนาะแล้วก็ตัวของอัศนีค่ะเซตจะใช้ในส่วนของ cri เลยเนาะเพื่อช่วยนะคะ build damage ให้ได้เยอะแถมมีลดความเสียหายในตัวจาก cri อีกด้วย และก็บอกเลยว่าบางครั้งเซฟก็ใช้จากการที่เซต arena ของน้องค่ะ มาลงด่านก็ได้เช่นกันเนาะจะเห็นนะคะว่ารอบนี้เนี่ยเซฟจะชอบใช้นะคะธาตุมืดเนาะมาช่วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้การสุ่มและการดวงประมาณหนึ่งเนาะกว่าจะได้อัศนีนะคะ แล้วก็ Mystic Flower แต่อย่างที่บอกไปค่ะ ถ้าอันไหนไม่ได้เราก็ adapt นะคะมาแทนได้เลย ตรงนี้เปลี่ยนตัวแทนได้เช่นกันนะคะ คือหลายตัวเนี่ยเซตจะพยายามให้แบบทุกคนได้รับจากตัวฟรีมาหรือเปิด mileage แล้วได้นะคะ เซตนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ และถ้าเราเจอนะคะด่านไหนที่เป็นบอสนะคะเซฟจะเปลี่ยนนะคะตัวที่ฆ่าบอสได้ดีที่สุดมี 1 ตัวเลยค่ะ คือแคมบูเล่ตัวนี้เพื่อนๆต้องปั้นมานะคะ เพราะว่าอะไรบอสกิลค่ะบอสกิลเราต้องใช้เขานะคะ บอสกิลเราต้องใช้เขาทำ damage เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ค่ะ เราสามารถแลก mileage นะคะมาช่วยได้ อาจจะสงสัยว่า mileage จากตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูนะคะบาชูก้าค่ะเป็นธาตุมืออีกหนึ่งตัวที่ช่วยนะคะ มัน heal ตัวเองได้ด้วยเนาะแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างแรง 2 ตัวนี้นะคะเซฟเลยแนะนำเป็นเซตนี้ไป ถ้าเกิดเซตฆ่าบอสก็จะเป็นพ่อดักอีกหนึ่งตัว หรือเอาบาชูก้าออกใส่จอมโจรไปก็ได้เช่นกันนะคะ ตัว heal fix เป็น2ตัวนี้ดีกว่าตอนนี้เซฟรู้สึกว่า 2 ตัวนี้ใช้ดีที่สุด แต่ถ้าไม่มีน้องดอกท้อจริงๆ หรือมิสติกฟาจริงๆ ใช้เป็นในส่วนของชูครีมนะคะ แทนได้ นี่ค่ะ สามารถเอาน้องมาแทนนะคะ 2 ตำแหน่งนี้ได้เลย อันนี้คือแนะนำนะคะ แล้วก็ทุกคนจะสงสัยว่า mileage คือสิ่งไหน mileage คือตรงนี้ค่ะร้าน mileage นะคะ เราจะได้รับนะคะ จากการเราสุ่มเกลือไปนะคะ บางครั้งหรือแบบสุ่มยิ่งได้ดวงดีมันก็จะได้ mileage เยอะนะคะ เราสามารถนำมาแลกค่ะ ตรงนี้ได้เลย ซึ่งแลก1ตัวเนี่ยใช้ 20 เหรียญเนาะก็คือ 2,000 mileage นะคะ เพื่อนๆสามารถนำมาแลกตัวที่ใช้งานได้เลย เซฟก็จะพยายามแลกให้มันเป็น 5 ดาวนะคะ ถ้าเหลือเนี่ยค่ะทุกคน ตอนนี้มันมีพวกตู้สุ่มนะคะ เราสามารถสุ่มแล้วแบบได้รับเลยนะทุกคน ซึ่งมันมีโอกาสนะคะ drop 2ตัวนี้ด้วย ตรงนี้ค่ะใช้งานใน meta นี้ได้ดีมากๆ ลงด่านเซฟรู้สึกว่าน่าจะอเนกประสงค์เลยนะคะ แล้วก็ตัวของน้องค่ะ นี่ตรงนี้ยังมีนะคะ โชคชะตาอากดไป1ทีนะคะ มันจะมีทีมเนาะให้แบบสุ่มนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนมา เฮ้ย เลยเหรอทุกคนสมมุติแบบนี้นะคะ สุ่มมาแล้วได้ลักษณะนี้เนาะทุกคนก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นทีมที่เซฟแนะนำมากๆ เพราะว่าจากที่ลองลงทั้งหมดเซฟรับลงด่านใช่ไหมทุกคนเซฟก็จะต้องเจอหลายเวอร์ชันมากๆ ตอนนี้ค่ะถ้าเกิดปั้นคุ้มสุดๆ ก็สามารถปั้นธาตุมืดมาได้เลยธาตุมืดนะคะ ลงอะไรได้บ้าง 1 ค่ะ ลงด่านได้ใช่ไหม 2 ลงในส่วนของ บิดเลสได้เหมือนกันแต่บิดเลสเนี่ยจะใช้เป็นทั้งไฟฟ้าแล้วก็ธาตุมืดนะคะ เห็นไหมว่าจะใช้อยู่ 2 ทีม อันนี้คือถ้ามีทรัพยากรเหลือก็สามารถปั้นทั้ง2ทีมได้ แต่ถ้ายังไม่เหลือมากนะคะ ก็บิดเลสเนาะที่จริงมันก็ใช้ถูกถ่ายไปก่อนได้เนาะไม่เป็นไรนะคะ ผู้พิทักษ์ก็สามารถใช้ด่านมืดใช้ตัวมืดนะคะ ลงได้เหมือนกันเนาะหรือตัวของไฟฟ้านะคะ แต่อาจจะผ่านตัวของ Infinity ไม่ได้ แต่อาจจะผ่านในส่วนของ Master Mode ได้ถ้าเป็นธาตุมืดนะคะ แล้วก็ลงพลกิลค่ะบอสกิลนะคะ ก็จะใช้นะคะธาตุมืดเหมือนกันที่เซฟใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เล่น ถ้าเกิดพูดในแง่ของตีบอสกิลเนี่ยธาตุมืดนะคะ ตีได้ง่ายกว่าของทีมไฟฟ้านะคะ ในส่วนของการเล่นที่มันง่ายเนาะทุกคนจากที่เซฟลองเล่นมานะคะ ส่วนศึกแห่งผู้พิทักษ์มันก็ได้ทั้ง2ทีมเลย อนาคต patch หน้าหลังจาก 3 วันนี้เขาอาจจะมีเพิ่มในส่วนของ artifact ที่เป็นธาตุมืดนะคะ มาเพราะตอนนี้มันมีแค่ธาตุไฟฟ้าเนาะก็คิดว่า meta น่าจะเปลี่ยนค่ะ arena นะคะเราก็สามารถ adapt มาใช้พ่อ Dark ได้เช่นกันเนาะนี่เห็นไหมคะเซฟจะใช้เป็นเซตนี้ ซึ่ง กดผิด ซึ่งเซตนี้นะคะสามารถเนี่ยเห็นไหมเป็นตัวที่เซฟแนะนำให้ปั้นทั้งหมด 3 ตัว arena เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยปรับเปลี่ยนเอาเนาะทุกคนนะคะ 2 ตัวว่าจะเป็นตัวไหน ตัวที่เซฟแนะนำเป็นตัวลงด่านเนี่ยอาจตีไปแล้ว 3 ตัวแบบตีไปเป็นครึ่งทีมแล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนสามารถใช้งานได้หมดเลยนะคะเซฟแนะนำว่าปั้นแล้วคุ้มแน่นอนสำหรับทีมที่แนะนำไปนะคะ นี่ทำให้สามารถลงในส่วนของ บีดยีสได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือย้ำก่อนนะทุกคน ทีมตีบอส ทีมลงด่านปกติที่ advance ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทีมลงด่านที่ถ้าเกิดเราอยากแลกตามทั่วไปเนาะเราสามารถเอาตัวไหนทดแทนอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีทีมไฟฟ้านะคะที่มันไม่มีสล็อตแล้วเนาะทีมธาตุไฟฟ้านะคะ ที่เราจะมาแทนแบบพ่อดาร์กหรือแทนในดาร์กช็อคตรงนี้นะคะ ที่จะทำ damage ได้มี 2 ทีมด้วยกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่น หรือกำลังหาไกด์นะคะ ในการลงด่านอยู่ เดี๋ยวเจ๊จะพยายามทำไกด์อื่นๆ ที่ลงด่านในหลากหลายทีมมาให้ดูเพราะบางคนเนี่ยอาจจะถามว่าไม่มีตัวนี้ใช้อะไรแทนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวแบบสาธิตให้ดูเลย เพราะว่าหลายคนถามมาบ่อยเหมือนกัน ไม่มีมิจิกฟาวใช้อะไรได้บ้างเซฟก็จะแนะนำเป็นดอกท้อกับชูครีม ไม่มีดอกท้ออ่ะใช้สแนปดากอนตรงนี้นะคะ ใช้กันไปได้เนาะแลกเปลี่ยนกันไป ตอนนี้พ่อดาร์กมาแรงค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะทำกิจกรรมและสุ่มนะคะ กันเนาะเพราะว่าถ้าหมด rate ช่วงนี้ไปเนี่ยอาจจะสุ่มพ่อดาร์กได้ยากมากๆเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย